สวัสดีครับผม Shiro Moe Game นะครับ วันนี้ก็มาอยู่นะชิบูย่านะครับชิบูย่าวันนี้ก็ไปซื้อของในเซเว่นมา ผมเห็นมันมีแอนิเมชันน่าสนใจดูหลานนี่หลายครับมาจะแกะก็แกะ อันนี้ถือกับมือนะครับ อาจจะสั่นๆหน่อย เอาเร็วมาแกะแล้ว ถ้าไม่แกะก็มาช่วยถือ
อ๋อ
แกะที่ไม่รู้เหมือนกันว่าแถมอะไรนะฮะผมเห็นมันมีอันนี้เป็นคิมิสุโนะยาบะ
ขนม
ถ่ายกลางคืนอะไฟน้อย ภาพไม่ชัด
ขนม
แถมอะไรวะ ลองดูดิ มีของแถมปะ
แถมขนม
ลองดูกันดิ เราซื้อมาเพื่อเอาของแถมนี่ แถมเป็น อันนี้เป็นติ๊กเกอร์ โดนึกว่าแถมเป็นกราฟ เป็นรูปสามนอแกะมาเลย ของต้องแกะยังไงก็ต้องกินวันนี้อยู่แล้ว
ไม่กินอ่ะ
หลานแกะอยู่หลานแกะอยู่ เฮ้ย ไอ้สามหน่ออย่างนี้ก็ตัวข้างหน้ากล่องเลยนี่ว่า มีใบเดียวเหรอ ซื้อมากี่เยนวะ <laughs> น่าจะสัก20 บาทได้มั้ง โอเค มีอันเดียวจริงๆ อันนั้นลายอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นคู่พี่น้อง
อันนี้ก็น่าจะเหมือนอันนี้เดี๋ยวเราแกะ
เอ้ย ต้องลุ้น ต้องมาออกมาดูสิ
อันนี้ก็เหมือนอันนี้
เหมือนที่ไหนล่ะ แกะหน่อยดิ พี่มือถือกล้องอยู่อะ อันนี้ให้หลานช่วยนะฮะ
เหมือนแม่เหมือนเดิมเลย
เหมือนตรงไหนนะไม่เหมือนกันเลยสามลาย
ก็ไม่ว่ะ เอาเหรอ
<laughs> เห็นไหมไม่เหมือน น้อยอาจจะเยอะไปหน่อยนะฮะวันดีถ่ายกลางคืน
เหมือนไป
อ่ะ อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำ ต่อไปเป็นนี่ อันนี้เป็น
กินด้วยนะ
กันดั้มกินกินเดี๋ยวกิน อันนี้เป็นกันดั้มเฮ้ยชิมก่อนดิรสชาติเป็นไง ชิมกัน ขนมปังห้อยช็อกโกแลต
ก็มันใส่ช็อกโกแลตเลย
ต่อไปเป็นนี่เป็นกันดั้ม น่าจะรวม น่าจะเป็นผ้าตามลายด้านหลังไหม น่าจะเป็นตามซีรีส์กันดั้มเหมือนสุ่มลายผ้า
ไม่เคยดู
แกะด้านล่างไอ้หนูนี่ไม่เห็นแล้วนี่ แกะอย่างนี้ ยังหวานให้หลานแกะอยู่มือเดียว แกะไม่นัด หลานกระชาก ดูสิ เฮ้ย
ชู่
อ๋อเป็นชิด โอ้โหเฮ้ย เราก็นึกว่าเป็นอะไร
กันดั้ม
เป็นเชชู่ลายกันดั้ม
อันนี้ก็กันดั้ม ทิชชู่
โห เป็นทิชชู่ลายกันดั้มนะฮะ แล้วก็เป็น อันนี้เหมือนเป็นสติกเกอร์
คุณขอทิชชู่นะ
นะ ดูลายด้วยดูลายด้วยดูลายนะ ดูลายแล้วห่อสิ อันนี้เป็นยูนิคอร์น ส่วนนี้เป็นเซนโด โอเค เชชู่เดี๋ยวแบ่งกันใช้ก็ได้ แล้วก็นี่เป็นเครื่องดื่มนะฮะ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นแอลกอฮอล์หรือเปล่า เดี๋ยวจะไม่ให้หลานดื่มเพราะไม่เขียนคำว่าอาซาฮี
ฮะ
เนี่ยเขียนอาซาฮีจริงๆ
รูปคนละรูป
อย่าทิ้งดิ ไออันนั้นไอรอนบัตอันนี้พี่รู้จัก อันนี้เป็นไอรอนบัต
ก็คิดไม่รู้ไง
นี่ อันนี้เป็นไอรอนบัต มา ไหนดูลายสิลายไหนบ้างยูนิคอร์นกับอ๋อตัวนี้ไม่รู้
ซ้ำ
อันนี้ซ้ำอันนี้ไม่รู้จัก อ่ะเอายูนิคอร์นไปใช้ ซ้ำเดี๋ยวก็ได้ใช้หมดแหละ แล้วก็มีตัวนี้เป็นของ One Piece Film Red 25 ปีอะไรอย่าง One Piece 25 ปีนะครับ One Piece Film Red 25 ปีแล้วเหรอ คุณธรรม25 ปีแล้วเหรอ
ต้องทำความสะอาดก่อนครับ
อันนี้25 ปีแล้วคุณธรรม
ว่าคุณสกปรกครับ
มึงแกะ
เอาก็คุณทำให้ผมเกะ
อันนี้เดี๋ยวจะมาลองรสชาติกันก่อน อันนี้เป็นอาซาฮีนะ ผมคิดว่าไม่แน่ใจอะอ่านไม่ออก โมลิงช็อต
โอ้โห ใช้ยัง
วันด้าโมลิงช็อตอาซาฮี เดี๋ยวลองดูรสชาติไงเดี๋ยวรีวิวนะฮะ
ช่างมันเถอะ
อ๋อ กาแฟ
โอ้โหกลิ่นรู้เลย
เป็นกาแฟ ตอนนี้เป็นกาแฟ ไม่มีปัญหาเหมือนเบอร์ดี้บ้านเรา หลานกูนี่ก็พยายามแกล้ง ส่วนตัวนี้เป็นโตเกียวรีเวนเจอร์ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก
เล่นกระดาษทิชชู่ด้วยไหม
เดี๋ยวแม่ก็ด่าหรอกแม่เองอะ
เออปิดกระจกดีกว่า คน
มา เรามาลองอันนี้กัน
กาแฟ
อันนี้เป็นโกโก้อะ
ดีโกโก้
ใช่ไหมลองดิ ลองดิ
ไม่เอาอะ
น่าจะเป็นโกโก้นะฮะ ส่วนนี้เป็นกาแฟ One Piece Film Red ก็จบการรีวิวสั้นกับเซเว่นไปเพียงแค่นี้ อันนี้เซเว่นที่ญี่ปุ่นของกินเยอะแยะเลยบอกเลย แล้วก็ตรงนี้เซเว่นเล็กมากเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเซเว่นใหญ่เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่ามีขนมแถมของเล่นอะไรอีกนะครับ